วันนี้ใช้เป็นหมี่เบตงค่ะ ต้องเอาไปต้มให้มันนุ่มก่อนนะ ตั้งน้ำจนเดือดแล้วนะคะ ใส่เกลือลงไปด้วยนะคะเล็กน้อย แล้วก็ใส่เส้นลงไป ต้มประมาณ สี่ถึงห้า นาทีค่ะ ความสุกความนิ่มของเส้นนะคะ ถ้าจะรู้ว่าได้หรือไม่ได้นี่ก็คือต้องชิมค่ะ แต่ก็อย่าให้นิ่มเกินไปนะคะ เพราะว่าเราต้องเอาไปผัดอีกนะ เรียบร้อยแล้วก็ยกลงแช่ในน้ำเปล่าสักแป๊บนะ แล้วก็เอาไปสะเด็ดน้ำค่ะ เตรียมพร้อมสำหรับการผัด หั่นผักที่เราชอบนะคะ อันนี้ตามใจชอบเลยนะ ชอบผักอะไรก็จัดผักนั้นได้เลยค่ะ หั่นตั้งเตรียมไว้ แล้วก็มีนี่อันนี้เส้นที่ลวกแล้ว วันนี้มีเป็นกุ้งค่ะ มีกุ้งแบบเป็นตัว แล้วก็กุ้งสับแบบหยาบๆนะคะ ไม่ได้สับละเอียด แล้วก็ไข่ไก่ห้าฟองค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย วันนี้ใช้เป็นน้ำมันมะกอกนะคะ น้ำมันร้อนแล้วก็กุ้งสับค่ะ ตามด้วยไข่ทั้งห้าฟอง ได้แล้ว พักใส่ถ้วยตั้งไว้ก่อนนะคะ มาผัดเอาจริงแล้วค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเป็นน้ำมันมะกอกเหมือนเดิม แต่รอบนี้ใส่เยอะหน่อยนะคะ เยอะก็ไม่เป็นไรใช่ไหม เพราะมันเป็นน้ำมันมะกอก ใช่หรอ น้ำมันร้อนหรือยัง ร้อนแล้วก็กระเทียมลงไปค่ะ วันนี้ปอกกุ้งแบบไม่เหลือเปลือกไม่เหลือหาง แม้ไม่ค่อยสวยแต่ก็กินง่ายดีนะคะ ตามด้วยผักนะคะ ชอบกินผักแบบสุกๆก็ผัดนานหน่อยนะคะ เติมน้ำลงไปสักนิด แล้วก็มาปรุงรสค่ะ ปรุงด้วยซีอิ๊วขาว อันนี้ใส่เยอะหน่อยก็ได้ เพราะรสชาติมันไม่ได้เค็มนะคะ แล้วก็น้ำปลาเล็กน้อย แล้วก็น้ำตาลนะคะ วันนี้เป็นน้ำตาลดอกมะพร้าวค่ะ ใช้เป็นน้ำตาลอะไรก็ได้นะคะ ตามด้วยผักที่มันสุกง่ายๆนะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นผักอะไรนะคะ ผักกาดชนิดหนึ่งก็แล้วกัน <laughs> ตามด้วยเส้นค่ะ คลุกเคล้าลงไป ก็รู้สึกว่าจะเต็มกระทะนะ ผัดยากหน่อย ผัดเยอะๆที่เหลือก็คือใส่กล่องเก็บตู้เย็นแล้วก็อุ่นกินได้อีกนะ ตามด้วยถั่วงอกสุดท้ายนะ ผัดสักทีสองทีก็ปิดไฟได้แล้วล่ะค่ะ ดูจากท่าผัดก็รู้เลยว่ามืออาชีพมากๆเลย ใช่ไหม คนอื่นเขาผัดกันแบบนี้ไหมคะ สิ่งที่จะทำให้เมนูจานนี้อร่อยยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือน้ำพริกค่ะ ไปตำน้ำพริกก่อน ครบพร้อม กระเทียมพริกแล้วก็เกลือ ตำค่ะ แต่ว่ามีวิธีตำนิดนึง ไม่ให้มันกระเด็นนะคะ ทิชชู่อันใหญ่มาใส่แบบนี้ ตำตำตำ ต้องขออภัยในความเป็นมืออาชีพ ปิดไม่ให้มันกระเด็นนะ แต่อาจจะลำบากยุ่งยากนิดนึง เพราะว่ามองไม่ค่อยเห็น ค่อยๆแอบดูเอาละกันนะ ได้ที่แล้วก็ปรุงรสด้วยมะนาว ตามด้วยน้ำตาลทราย แล้วก็ใส่น้ำอุ่นลงไปสักนิดหน่อยนะคะ ชิมรสตามชอบนะ สุดท้ายแล้วมืออาชีพก็ทำเส้นเกือบเละนะ มืออาชีพแต่ไม่ใช่อาชีพเชฟ ต้มนานไปหน่อยแต่อร่อยยังเหมือนเดิมนะคะ ผัดหมี่เบตง อร่อยง่ายๆ วันนี้ไปก่อนนะ